สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ วันนี้ผมจะเอาคำสองคำนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะครับ ซึ่งเป็นที่พูดถึงกันนะครับ ในหลายๆสื่อนะครับ หลายๆความคิดเห็น ความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับทำให้ คนที่ติดตามเรื่องวัคซีนนะครับ จะเข้าใจไปในเรื่องของ ประสิทธิภาพนะครับของวัคซีนไปต่างๆ นานานะครับ ผมมีแผนภูมินะครับ ขององค์การอนามัยโลกนะครับที่ได้อธิบายความหมายของคำว่าประสิทธิภาพนะครับของวัคซีน เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ชัดเจนนะครับ ก็เลยจะเอาคำสองคำนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับในวันนี้ คำแรกนั้นก็คือ vaccine efficacy แล้วก็ vaccine effectiveness นะครับ เรามาดูนะครับว่าคำว่า vaccine efficacy นะครับมีความหมายอย่างไร vaccine effectiveness มีความหมายอย่างไรนะครับ จากแผนภูมินะครับเราก็จะเห็นว่า vaccine effectiveness นั้นนะครับจะหมายถึงว่าวัคซีนเมื่อนำเอาออกไปใช้ กับประชาชนนะครับจำนวนมากจริงๆแล้วนะครับที่เรียกว่าเป็นการ roll out วัคซีนนั้น มีประสิทธิภาพ มากน้อยเพียงใดนะครับ Vaccine effectiveness นะครับ สำหรับวัคซีนที่พูดถึงนะครับเรื่องของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับมีประสิทธิภาพกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาดูความหมายนะครับในวงการแพทย์ ใช้คำว่า vaccine efficacy นะครับ Vaccine efficacy นั้นหมายถึงว่าวัคซีนได้มีประสิทธิภาพนะครับใน ideal conditions นะครับในสภาวะที่เป็นอุดมคติ เป็นสภาวะที่ยังอยู่ในกระบวนการวิจัยและทดลองนะครับอยู่ในเงื่อนไขนะครับที่มีเกณฑ์ในการทดสอบที่เรียกว่าเป็น control clinical trials นะครับ clinical trials ก็เป็นขั้นตอนนะครับในการวิจัยพัฒนาเพื่อผลิตวัคซีนนะครับซึ่งขั้นตอนแรกก็จะเป็นการ ทดลองนะครับในห้องแลบล้วนๆนะครับ ถัดมาก็เป็น step ที่สองนะครับก็คือการทดลองนะครับกับ หนูบ้างนะครับกับสัตว์ทดลองลิงนะครับต่างๆและเมื่อมาถึงขั้น clinical trials นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการทดลองกับมนุษย์จริงๆนะครับเป็นการทดลองเชิงคลินิกนะครับ ทีนี้มาดูแผนภูมินะครับที่อธิบายไว้ชัดเจนนะครับเรื่องของประสิทธิภาพหรือ efficacy นะครับ เรามาดูรูปนะครับที่มีคนนะครับอยู่สองแถวนะครับ แถวบนนั้นจะเรียกว่าเป็น placebo group นะครับส่วนแถวล่างจะเป็น vaccinated group นะครับ ก็ดูง่ายๆเลยนะครับว่าจำนวนคนนะครับมากน้อยของ sample size ในการทดลองวัคซีนนะครับก็อยู่ที่เกณฑ์ที่แต่ละบริษัทจะ วางแล้วกำหนดขึ้นนะครับ แถวบนนะครับเราจะเห็นว่า placebo group นั้นก็คือกลุ่มคนนะครับที่เป็นอาสาสมัครซึ่งถูกแยกออกไปนะครับ แล้วก็ให้วัคซีนหลอกนะครับ ส่วนกลุ่มล่างนะครับเป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีนจริงๆนะครับที่กำลังทดลองอยู่ หลังจากนั้นนะครับก็เก็บข้อมูลนะครับว่ากลุ่มที่เป็น placebo group หรือกลุ่มที่ได้รับวัคซีนปลอมๆนะครับ จะมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากน้อยครับ ส่วนกลุ่มล่างนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามีผู้ที่มาเป็นอาสาสมัครในการทดสอบวัคซีนนะครับอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ แต่การทดสอบวิจัยในเรื่องของ efficacy นั้นนะครับจะให้ความสนใจนะครับกับกลุ่มผู้ที่ติดเชื้อนะครับ จากรูปนะครับจะเห็นจำนวนนะครับของคนที่เป็นสีแดงก็คือคนที่ได้รับวัคซีนหลอกนะครับแล้วติดเชื้อนะครับ ถ้าดูหน่วยนับนะครับก็ก็สิบคน แต่ในกลุ่มของคนที่ได้รับวัคซีนจริงๆนะครับก็สองคนนะครับ นั่นก็แปลว่านะครับวัคซีนตัวนี้มี efficacy แปดสิบเปอร์เซ็นต์ reduction นะครับก็คือคนที่ได้รับวัคซีนนะครับ จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อนะครับน้อยลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่าคนที่ได้รับวัคซีนหลอก หรือคนที่ไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ซึ่งเรื่องของวัคซีน efficacy หรือประสิทธิภาพนะครับของวัคซีนนั้นได้คำนวณนะครับจากการทดสอบในการวิจัยนะครับ ด้วยการเปรียบเทียบอัตราของผู้ที่ติดเชื้อนะครับระหว่างคนทั้งสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับคือแถวบนกลุ่มที่เรียกว่าเป็น placebo group และกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มที่รับวัคซีนนะครับ เพราะฉะนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นหมายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ reduction นะครับก็คือประสิทธิภาพของวัคซีนที่หลังจากรับวัคซีนแล้วติดเชื้อลดลงนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีดแล้วนะครับก็ยังติดเชื้อได้นะครับ แต่อยู่ที่ประมาณนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ความหมายหนึ่งนะครับที่เข้าใจผิดกันมากนะครับถ้าวัคซีนนั้นมี efficacy แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความหมายที่ชัดเจนนั้นก็คือความหมายที่อธิบายข้างบนนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ยังเข้าใจนะครับ เวลาได้ยินว่าวัคซีนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับ มีประสิทธิภาพมากน้อยกว่ากัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราเอาเกณฑ์นะครับในการให้คำจำกัดความ เราก็จะเข้าใจเลยนะครับว่าวัคซีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่ได้หมายความว่าเมื่อวัคซีนฉีดเข้าไปในตัวท่านแล้วนะครับ ท่านจะมีภูมิคุ้มกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนั้นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับ แต่ความหมายนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับ ก็หมายความว่าจำนวนคนนะครับที่ได้รับวัคซีนยี่ห้อนี้นะครับ จะมีจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ลดลงเมื่อไป อยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับก็จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อโรคนั้นนะครับน้อยลงนะครับขีดเส้นใต้ว่าน้อยลงนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือความหมายที่แท้จริงนะครับไม่ได้แปลว่าฉีดไปแล้วภูมิขึ้นเท่านั้นเท่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าวัคซีนฉีดแล้วนะครับ ที่บอกว่า วัคซีนฉีดแล้วป้องกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วัคซีนฉีดแล้วไม่ได้การันตีว่าเราจะไม่เป็น transmitter นะครับในการแพร่เชื้อ แต่ ข้อสำคัญนั้นการฉีดวัคซีนนั้นเป็นการบริหารความเสี่ยงนะครับที่เรา เมื่อรับเชื้อแล้วนั้น จะมีอาการของโรคนะครับไม่รุนแรงนะครับไม่ถึงกับขั้นที่จะเสียชีวิตนะครับ มาดูแผนภูมินะครับที่เขาบอกว่าวัคซีนนั้นไม่สามารถนะครับที่จะให้ความแน่ใจในการป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่นะครับ เขาใช้คำว่า breakthrough infections นะครับ breakthrough infection นะครับ breakthrough ก็หมายความว่าทะลุนะครับสามารถทะลุอุปสรรคได้ก็หมายความว่าฉีดแล้วนะครับมีเกราะป้องกันแล้ว โควิด สิบเก้า นะครับยังทะลุเกราะไปได้นะครับกลุ่มที่เป็น breakthrough infections นะครับก็ยังสามารถนะครับที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อมีคนได้รับวัคซีนจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็จะคาดหมายได้ว่าจะมีคนน้อยลงนะครับ ที่จะติดเชื้อนะครับโควิด สิบเก้า อันสุดท้ายนะครับหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ เต็มโดสนะครับ เขาบอกว่าวัคซีนนะครับจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ นับตั้งแต่ฉีดวัคซีนครบโดสนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงคอยให้มีภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับเราก็คงจะต้อง เคร่งครัดนะครับในเรื่องข้อกำหนดต่างๆในการป้องกันตัวนะครับอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งก็จะสามารถที่จะป้องกันตัวท่านเองนะครับแล้วก็ป้องกัน ผู้อื่นด้วยนะครับ ก็จะแสดงในกราฟนะครับที่เห็นในช่วงเวลานะครับ หลังจากเวลาผ่านไปสามสัปดาห์นะครับความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อนะครับก็จะลดลงตามลำดับนะครับครับนั่นก็เป็นข้อมูลเป็นแผนภูมินะครับที่จัดทำโดยองค์การอนามัยโลกนะครับ คิดว่าเป็นข้อมูลที่ง่ายนะครับแล้วก็จะทำให้เราเข้าใจนะครับเมื่อได้ยินคำว่าประสิทธิภาพนะครับของวัคซีนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับ จุดสำคัญนะครับไม่ได้แปลว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราฉีด หนึ่งครั้งนะครับแล้วภูมิจะขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่เป็นเรื่องของการทดสอบนะครับ คนสองกลุ่มที่เรียกว่าเป็น placebo group คนที่ได้รับ วัคซีนหลอกกับกลุ่มที่ได้รับวัคซีนจริงๆนั้นมี เปอร์เซ็นต์นะครับ ของคนที่จะติดเชื้อนะครับน้อยลงนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ reduction นะครับนั่นก็คือความหมายของ ประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับ เอาละครับ Pipat Wongwiwat ลาไปก่อนนะครับคิดว่าข้อมูลตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ท่านได้เข้าใจนะครับว่า ประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับเป็นข้อมูลนะครับในการตัดสินใจจะรับวัคซีนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับซึ่งก็มีการพูดกันมากเหลือเกินนะครับจนทำให้บางทีเราก็ไขว้เขวไปได้นะครับพบกันใหม่คราวหน้า Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษาสวัสดีครับ
เขียวธงขจี ก็เกิดไมตรีสามัคคีมัน สถานเรียนเกษตรนั้น เราผูกพัน บูชา เขียวนาป่าไพร แผ่นดินถิ่นไทยไพบูลย์หนักหนาเพราะไทยผลิตมา ทุกแหล่งฟ้า ลาอิ่มเอ แม้เหนื่อยกายใจสำราญเสร็จกิจการงานเกษตรเกษม ล้วนปรีเปรมนำวิชาสร้างชาติสร้างตนรวมแรงรวมใจ จะจงรัก จอมจักริน อีกแดนแผ่นดินทำกินเก็บผลเพราะคนเกษตรล้น รักเพียงทน ดวงจิตเอ่ย แม้เหนื่อยกายใจสำราญเสร็จกิจการงานเกษตรเกษม ล้วนปรีเปรมนำวิชาสร้างชาติสร้างตนรวมแรงรวมใจ จะจงรัก จอมจักริน อีกแดนแผ่นดินทำกินเก็บผลเพราะคนเกษตรล้น รักเพียงคน ดวงจิตเอ่ย